สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมนี่รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับงานติดตั้งนะครับผมอะไหล่นะครับผม part แท้นะฮะดำเงานะครับ ตัดด้วยคาร์บอนนะครับสำหรับตัว Fortuner MC สองพันยี่สิบ ใหม่นะผม พามาดูกระโปรงคาร์บอนก่อนเลยนะฮะตัวนี้เป็นฝากระโปรงคาร์บอน เจ็ด ช่องนะฮะลาย เอฟ วัน นะครับผมเพิ่มมิติความสปอร์ตให้กับตัวรถอย่างลงตัวนะฮะ เป็นลาย เอฟ วัน ลายใหญ่นะครับผม ความฉ่ำวาวของฝากระโปรงมากขึ้นมากนะครับผม มีมิติที่ดู สวยงามทีเดียวนะฮะตัวนี้นะฮะ ดูการเข้ารูปของงานนะครับ ลงตัวมากๆนะฮะสำหรับฝากระโปรงลาย เอฟ วัน นะครับผม ต่อลงมาก็จะเป็นตัวคิ้วไฟหน้านะฮะตัวนี้เปลี่ยนเป็น สีดำเงานะฮะจากเดิมๆจะเป็นตัวสีโครเมียมนะครับเก็บดำเงาเพิ่มมิติความดุดันให้กับตัวรถอย่างสวยงามนะฮะ ซ้ายขวาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีตัวโลโก้เรดาร์นะฮะเป็น part อะไหล่แท้ของตัว Legender นะครับผม ตรงนี้ด้วยนะครับผม ด้านล่างสุดนะฮะจะเป็นอกสีดำเงานะครับผมตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นสีดำเงา part อะไหล่แท้นะครับผมเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถนะฮะอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ จากเดิมๆจะเป็นสีบลอนด์นะครับผม พอใส่สีดำเข้าไปก็ทำให้มิติ ของตัวรถดูลงตัวมากขึ้นนะครับผม ไปดูด้านข้างกันนะครับด้านข้างเองนะฮะก็จะมีตัวครอบกระจกคาร์บอนซ้ายขวานะครับผม มือเปิด part แท้เคฟล่านะครับผม ด้านหลังก็จะมีตัวคิ้วท้ายสีดำเงานะครับผมแล้วก็เพิ่มเติมด้วย โลโก้แก้วด้านหลังนะครับ แบบนี้นะฮะ นี่ครับหล่อๆรอบคันกันเลยทีเดียวนะครับผม ท่านใดขับ Fortuner อยู่สนใจฝากระโปรงคาร์บอนหรืออะไรแต่งอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยราคาสอบถามเข้ามาพูดคุยอ่าอะไหล่กับเราได้เลยนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามโอเคของเราไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ